คือถ้าผมเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่รู้ดิ
โอ้ยกิโมโน อ่ามีตรงนี้มีบันไดด้วยละ
เฮ้ยตรงนี้มีเทียนด้วย
แต่รู้สึกว่า pattern มันจะแปลก
จุดเทียนไม่ได้เหรอ
ๆอะอะไรนะพี่
จุดเทียนไม่ได้หรือต้องหาอะไรมาจุดเปล่า
เหมือนเหมือนจะต้องวนจุดมีชั้นล่างด้วยมีชั้นล่างด้วย แบ่งแบ่งไปชั้นล่าง
ไอ้เลย
ไม่มันจุดไม่ได้
ไอ้แน่
สักสอง
นะหรือว่าหรือว่ามันต้องขึ้นชั้นบนไปจุดก่อนหรือยังไงมันจุดไม่ได้อะ
ไม่
เมื่อกี้เห็น
เห็นไหมมันจุดไม่
ต้องวนต้องวนไป
ผี
วนไปชั้นล่างคนหนึ่ง
ไปชั้นล่างก็ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดิวดิว
ครับ รอด รอด
อ๋อหรือว่าต้องหลบในดอกไม้
เอารอดเฉย
หรือว่าต้องหลบในดอกไม้
เออต้องดอกตรงดอกไม้หลบได้เหรอ
ไม่รู้เห็นเห็นพี่ดิวหลบหลบในดอกไม้แล้วมันหนีไปเลย
ที่ไหน
ที่อยู่ที่เดิม มันอยู่ไหนวะ
นี่นี่
ไม่รู้
นี่นี่นี่
กูจุดข้างล่างแล้วก็ไม่ติดอ่ะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
มันต้องหาอะไรจุดหรือเปล่า
แต่ จุด จุดจุด
เอ๊ะมันมันมันหายมันวาร์ปมันวาร์ป
มันอยู่มันอยู่ด้านล่าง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 
ตรงตรงกลางจุดได้นะตรงที่
พี่พี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วเจอแล้ว
จุดที่ไหน
มันหายนะมันหายมันวาร์ป
โอเค
เอามันวาร์ปเหรอไหนอะ
ทำไปเพื่อ
ซ้ายไม่ก็ขวาขวามันก็ซ้าย
มันมันจุดไม่ได้ชั้นล่างอ่ะหรือว่าต้องหาอะไรมาจุดหรือเปล่า
เหมือนมันต้องวนวนมั้ง วน
เอ้ยเออว่ะมันต้องวนมันต้องจุดวน
ไม่ได้ไปหมดเนี่ย
ใช่มันต้องจุดวนมันต้องจุดวนเราต้องวนไปผีมาผีมา
มัน มันมันมันมาขวามันมาขวา มันมาขวามันมาขวา
ด้วย
มันลงไปแล้ว
จริงด้วยแอบตรงนี้
คือคือจุดคืออ๋อมันต้องเป็น puzzle อันไหนจุดได้คือจุด
ไปละ
อ๋ออ๋อ
อันไหนจุดไม่ได้คือวนไปก่อนวนไปก่อน
โอ้แล้วกูต้อง
ต้องวนไปก่อนก็จุดไปเรื่อย
เหมือนนอนเหรอ
โอ
ๆเจ็บวนเลยเจ็บวนเลย
้ ไม่ไม่มันต้องมีคนมาช่วยอ่ะเพราะว่าเพราะว่ามันกู
มา
ผีอยู่ไหน
วิ่งไม่ทัน
มามาลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
ผีอยู่ไหนผีอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างเดี๋ยวหนูไปด้วยหนูไปด้วย
ลงไปเลยสี่คนอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างลงไปเลยลงไปเลยสี่คน
งั้นอยู่อยู่ข้างบนหนึ่งอยู่ข้างบนหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวนะ
สองก็ได้ผีอยู่ไหน
อยู่ไหนนั่นน่ะสิ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นั่นน่ะคำถามอยู่ไหน
ไม่ทันว่ะ
อ้า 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 เข้าเซรูเข้าเซรูเข้าเซรู
กูได้ กูได้มากสุดแค่สองสองอันกูได้มากสุดสองอันเทียนอ่ะ
ไอ้ไหนบอกว่า safe zone ดี
เออแล้วทำไม
มึงล่าอย่างนี้เลยอะ
ไม่รู้
กูได้มากสุดสองอันกูได้มากสุดสองอัน
ต้องอยู่รวมกัน
เห็นเห็นพี่หลบในดอกไม้มันไปอะ
กูได้กูได้มากสุดสองอันกูได้มากสุดสองอัน
อุตส่าห์ร้องไห้ให้ดูหน่อย อย่างนี้ก็คืออย่างพี่ตูบอกเอ้ยอย่างพี่ตูตาย
ตอนนี้กำลังยืนมองผีเดินไปเดินมาอยู่
พี่มองทำไม เฮ้ยเดินมา
โอ้พี่พี่ตูนไม่ได้
อ่า ต้องถามต้องถามไอ้นนท์กับเอเจดีกว่าว่าทำไมเขาถึงไม่เดินไป
เฮ้ยเหนื่อยอะ
แอบเห็นมากจริง
อะไรนะพี่
เหนื่อยอะ
สวัสดีจ้า
อ้าวช่วย
กูกูสามารถจุดจุดได้แค่สองสองอันต่อหนึ่งหนึ่งรอบ
พี่
ใช่
เอา พี่อยู่ไหน
นี่พี่ด่านนี้ตายคือผมว่าไป
วิ่งมาวิ่งมา
อีกอีกทางนึงเลย
วิ่งเลยได้นะ
วิ่งมา วิ่งมา วิ่งมา
โอเค
ตรงนี้
บันได บันไดมัน
วิ่งมา
แค่สองทางเท่านั้น
เจเจมานี่เจมานี่เจมานี่เจเจข้างหลังข้างหลัง นี่นี่นี่เอง
อ่า
โอ้โหเดินช้าขนาดนั้นไม่แปลกหรอกที่ผี
ถ้าถ้าถ้าพี่บอกให้จุดนะเองเองก็จุดตรงนี้เลยแล้วก็วิ่งวิ่งไปตรงเนี้ยวิ่งมาตรงเนี้ยจุดตรงนี้ แล้วก็วิ่ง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 มาจุดตรงนี้ตรงเนี้ยโอเคปะ
อ่า อ่า
ไม่ว่าจะสู
อ่า ก็คงเป็นอย่างนั้นนะพี่ถ้าเกิดว่าผมโดนตามอ่ะนะ
งแค่ไหนก็ไป
เอานะเอานะ
ถึง
อ๋ออ๋อ
อ่า
ไปก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กูรู้แล้วกูรู้แล้ว มันเป็น puzzle เจลองจุดดิลองจุดตรงนู้นดิ ใช่อ๋ออ๋อมันเป็น puzzle ถ้าจุดผิดถ้าจุดผิดคือ อ่าต้องจุดเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น กูรู้แล้วกูรู้แล้วเข้าใจแล้ว
เชี่ยเอ้ย
มันต้องพยายามจุดให้ถูกเว้ย เจเจไม่เจไม่
ต้องพยายามด้วย
มัน
ต้องจุดนะ
มันมันมัน มันมีกำแพงมันคือมันเป็นรูปใช่ไหม
ใช่ใช่
ทีเนี้ยมันเป็นรูปหมดเลยอ่ะมันมันจะต้องมีสิ่งที่บอกดิว่าอันไหนคือควรเริ่มก่อนมันมีผนังหรือกำแพงหรืออะไรที่มันมีรูปไหม
จำรูปปั้น
ที่มันไม่มีไฟอ่ะเป็นผนังกั้นอะไรเงี้ยเคยเห็นเห็นผนังกั้นที่มีรูปอยู่ตอน
จำ
ไอ้นั่นอ่ะ
หรือว่าจุด
จำรูปปั้นได้ไหม
จุดรูปกรอบ
เกี่ยวอะไรรูปปั้น
ต่อไปน่าจะเป็นชั้นบนนะ
จีซัส
อันนี้ไม่ใช่ เฮ้ย
ลองกดอีไป
โว้ โว้โว้
ออฟเลย
เออไอ้เหี้ยออฟเลย
พี่วานนั่นแหละตรงนั้นแหละเอา
กรีดหน้ากูด้วย
อ่ะเดี๋ยวพี่หมายความว่าไงพี่ตายเหรอ
ตายไอโหแล้วไปเรื่องข้างนอกเลย
เกมเหี้ยอะไรเนี่ยนี่ไม่ใช่เกม
กู
Mimic พี่นี่มันเกมคนนั้นแล้ว นี่มันคนอีกพระเจ้า
ในที่สุดกูถึงบ้านหลังนี้สักทีเฮีย ในที่สุด
ฮะพี่พี่ตู่มาแล้วเหรอ
ครั้งแรกเลยกูถึงบ้านหลังนี้สัตว์
โอ้โหบ้าน
อย่าเพิ่งไป เออ
ว้าย
อย่าเพิ่งไป
พี่ครูมาแล้วจี
<laughs> โชคดีน้องโชคดีน้องชาย
กูอยู่ไหนเนี่ย
อย่าออกนะอย่าออกนะ
โกโกโก
โอ้ขอร้อง ขอร้อง
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องให้เขาไปก่อนอ่ะเดี๋ยวต้องให้เขาไปก่อนถ้าเกิดเดียวบอกให้เขาไปได้
ไปไปไป ไปเลย
แป๊บนึงมันแหลกอยู่
รีบไปรีบไปรีบไป ถึงถึงมันมาเดี๋ยวรอให้
โอ้พระเจ้าช่วย
วิ่งไปวิ่งไป
แล้วเนี่ยกูได้เลือดเยอะที
มาอยู่ชั้นไหนมาอยู่ชั้นไหน
เฮ้ยกูเก่งกาจกูสามารถ ผมเก่งกาจมากผมเก่ง
เข้ามาแล้วก็ตายแล้วพี่ตูน
อุ๊ย
ไม่ไม่มี safe zone ไง
อย่าเพิ่งไปดิเออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เกือบตาย
กูว่าต้องไปชั้นสามกูจะลองไปจุดตรงนู้นดู
โอ้โห sorry
พี่ตูน เอฟ เค นี่เลย
เออเห็นมีความสุขแล้วมองทุกคนวิ่งไปวิ่งมาก็มีความสุขแล้ว
ประโยชน์มากเลยครับ
อ่าวันนี้ไม่ตูกลับมาได้เลยโอ้พระเจ้า
ใช่นี่เราจะเป็นอย่างที่กูคิดเออว่ะใช่จริงด้วยก็คือตามบ้านที่รูปปั้นมันชี้อ่ะ
ไม่คือมันชี้มันชี้ก็จริงแต่ว่า
จำรูปไม่ได้
เออ จำจำได้ว่ามีมีไอ้ผู้ชาย
มีกรรมชี้
ผู้ชายที่มันไอ้นั่นน่ะ
น้ำตาย
แล้วก็มีอีกตรงนึงที่มันที่มันเก็บกุญแจจะมีมือมือรอบไว้อะ
จะให้ไปดูใหม่ไหม
กูจุดไปแล้วสามอันอ่ะก็มีห้องห้องเต้แล้วก็มีซามูไรผมสั้นกับซามูไรผมยาว
จะให้ไปดูใหม่ไหมส่งตัวแทนนะให้ไปดูแล้วให้
เจ
อ่า
คนหนึ่งอยู่ตรงนี้
เจไหม
ตัวแทนก็คือเปิด
ส่งไอ้ตู้ จะส่งไอ้ตู้ไปอ่ะ
นี่มันสุ่ม
วงล้อมหัศจรรย์
รู้พ่อกูสุ่ม พี่ดูแล
วงล้อมหัศจรรย์
นี่เป็นการเล่นเกมผีที่โคตรยาวเลยเว้ย
จริง
มันมันยาวมากเลยนะสำหรับโบบุกเนี่ยแม่ง
มันยาวสั่งกูมากเลยคนอื่นอาจจะไวนะ กูไม่
ที่มันหนังบูธลีแล้วเนี่ยเราเราเสียเวลาหนึ่งชั่วโมงในการเล่นเกมนี้ไปกับการวิ่งแล้วก็วิ่งแล้วก็วิ่งอย่างเดียว
โอเคกูจุดพลาด อ่าก็จะมีล่างสองบนหนึ่ง เดี๋ยวกูไปเองกูไปเอง กูพอรู้ทริคของผีแล้ว อย่าจุดมั่วนะอย่าจุดมั่วนะเดี๋ยวมันหมดไปหมดเลย กลับเข้ามาก่อน <coughs> ผีน่าอยู่ชั้นบน
หวันดีพี่ <coughs> เจ็บคอไปนึงขอกินน้ำก่อน
ไฟช็อตด้วย ใครเจอผีบอกนะ
เฮ้ยกูยังไม่เจอเลยว่ะ
ชั้นสอง
กูอยู่ชั้น
สองชั้นสองมีชั้นสอง
กูอยู่ชั้นบน
ชั้นสองของเราปะ
ชั้นสองชั้นเราอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกูจุดได้สี่อันแล้วกูจุดได้สี่อันแล้ว
มาอยู่มันว้าไปอยู่ชั้นล่างแล้วแล้วมันกำลังขึ้นมาชั้นสอง
เฮ้ยโอ้โหโดนกูเต็มเต็ม กูจุดได้สี่อันแล้วนะกูจุดได้สี่อันแล้วนะ
ฮะ
เผาเลยไม่ดีกว่าเหรอวะ
เสียงเดิน
<laughs> บอกแล้วแล้วเราก็ตายหาไปด้วย
กูตัวแข็งเลยพี่กูตัวแข็งเลย
มันอยู่ไหนวะ
มันต้องมีคนเม้นต์สักคนแหละเผาบ้าน
จริง
เผาบ้านตั้งแต่ชั้นสี่อ่ะ
มันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
มัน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 
เอ้ยวิ่งโคตรช้าเลยแม่งไก่ว่ะ
ชั้นชั้นแรกมีคนจุดแล้วใช่ไหม
ยัง
ชั้น
เอ้ย
ชั้นสองอยู่ฝั่งขวา
นี่เหรอ
อ๋อต่อต่อต่อไปต่อไปเราเราก็ต้องหาเราต้องหารูปอ่ะ
มันวิ่งช้าจังหรือว่าถ้าเราจุดไฟแล้วมันจะวิ่งเร็วอ่ะ
ให้ให้ให้กูลง
เว้นแต่มันล่าเรามันจะวิ่งเร็วขึ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าถ้ามันถ้ามันไม่เห็นเรามันจะเดินอย่างนั้นแหละ
ให้ให้ให้กูให้ให้กูจุดชั้นล่างเปล่า
แต่ว่าถ้ามันเห็นเรา จุดเลยจุดเลย
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะจะลองเสี่ยงดูนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
แสดงว่า
ไฟดับปะ
มันขึ้นไปชั้นสาม
ไฟดับหมดไฟดับหมดถ้าไม่ใช่คือไฟดับหมดแสดงว่า มันต้องมีคนไปจุดชั้นสามอ่ะ สักคนหนึ่ง
เฉีย
เจ เดี๋ยวพี่อยู่ชั้นสอง
กูอะ
ไปไปซามูไรก่อนนะไปซามูไรก่อนนะ
เดี๋ยวน่าจะไม่ทันเลย
พี่เสียสละให้คนที่อายุน้อยกว่าเสมอ
มันอยู่ชั้นสอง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 
เข้าใจแล้ว อารานิมูล อ่าแล้วไงต่อพี่
จุดตรงซามูไรก่อน
มันมันอยู่ชั้นสอง
ไปไปชั้น
มันอยู่ชั้นสอง
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสองู
ด
ฟังเลยเวน
ดูอยู่ดูให้อยู่ดูให้อยู่
ขึ้นชั้นสามไปแล้วก็ไปจุดจุดซามูไรก่อนแล้วค่อยไปจุดเด็กอ่าจุดผู้หญิง
มันอยู่ฝั่งลูก มันอยู่ฝั่งลูก
จุดซามูไรแล้วจุดซามูไรแล้ว
จุดผู้หญิงจุดผู้หญิง
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
มาลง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 
เอ้ยมันลงเหรอ
มาลงมาลงมาลง
แล้วก็จุดผู้หญิงต่อ
เดี๋ยวไปจุดเดี๋ยวไปจุดชั้นสองให้เดี๋ยว
โอเค เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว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 
ลองลองลองจุดชั้นสองดูลองจุดชั้นสองอยู่ มันวับแล้ว เฮ้ย
อะไรของมึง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 
เดี๋ยวกูไปเก็บให้กูไปเก็บให้กูไปเก็บให้อยู่ให้ล่างพอดี
บอสมันโคตรไก่
ได้ออฟได้ออฟได้ออฟ
มันมาหา
อ๋อนี่ออฟ เก็บยังเก็บยัง
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เอาไปให้แกเร็วเอาไปให้แกเร็ว
แล้วก็ต้องผ่านไอ้ลิ้นยาวนั่นอีกนะ
เมื่อกี้ภูมิ
พี่ถูกตายแน่
เปิดเปิดพลังขั้นขั้นสูงสุด
แล้วเราต้องเอาออฟไปไว้ไหนอะยังไม่จบอีกเหรอวะ
เอาไปเอาไปให้แก
ให้แก่ให้แก่ ก็น่าจะต้องจบแล้วล่ะ
ตอดได้
อย่างที่กูคิดจริงด้วยว่าว่ามันต้องเป็นตามบ้านมานี่กูมาให้แก่แล้ว มาเอาไปเลยเชี่ยแก่
เป็นไงพี่เป็นไงเป็นไง
ให้แล้ว
ฮู้ตีน
กูแบกเกมเนี้ยกูพูดเลยกูแบกเกมนี้
ตัวเหี้ย
คือ
แรกแม่ง
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่จบอีกเหรอ
ได้ด้วย
คุยได้แล้วคุยได้แล้ว ฉันได้เฝ้ามองแกมานานแล้ว
เลฟออฟเ
เหมือนกับพวกเขาทุกคนฮะหมายความไงวะ
อะไร อะไรวะ
โอ้พระเจ้า
โหขามันสวยมาก
ไอ้แกคนนั้นไม่สามารถ อะไรวะเนี่ย ไม่สามารถเอ่อปฏิเสธเงินที่เขาทำ
Resist
แล้วตอนนี้
the money give me now
แกไม่เข้าใจเหรออ่าฮ่าเดี๋ยวแกก็เข้าใจเอง <laughs> ไอ้แก
ดอก
ไอ้แกจะส่งแกไปที่เรืออย่างแน่นอนไม่ต้องห่วง กากากาอะไรไม่รู้
กล้า
อ่านี่
เฮ้ยพอความพี่เพื่อนพี่เดียวเชื่อได้ไหมเนี่ย
นี่ นี่เป็นที่จอดเรือที่แปลกมากเลย
เล่นลูกน้องเลยซ้
เป็นที่ที่แปลกมากแล้วกูออกไงอะ
นี่เป็นที่นี่เป็นที่ที่ควรจะเก็บเรือแล้วพี่ทำ
โอ้ยก็ โอ้สวยนะ
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มัน
อะไรวะเนี่ย
ไงนะเมื่อกี้มันขับเงี้ยมันขับแบบเสีย เงี้ย
เฮ้ยไม่ใช่หนวดขาวเอ้ยหนวดขาวหนวดดำ
ดอกกุหลาบอันเท่ารถม้าเลยพี่
อะไรเนี่ย ขับ
ฮะ
ลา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 
เฮ้ยมีตาด้วย
เอ้ยมีมีตา มีตา
ไอ้พวกเคียนี่
ไก่เนี่ย
มึงมองมดทำไมอยากโดนจิกตาเออปะการัง ไม่ใช่ปะการังเชื้อรา
กลางลังเลย
เชื่อป่ะ
ำเป็นไฟ
เอ้ย
ทำไมผมรู้สึก
ครับ
โอ้โห ล้ำล้ำนะ
อะไร
โอ้ยไปทางการข้ามอ่ะ
อะไร
โอ้ยพี่เดียวผมว่ายน้ำ
แต่เดซ ซีดีซีดีอีโก
ไม่เอาข้างบนมีตาด้วย
ตื้อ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 
เฮ้ยมันมองนะ
มองเหรอเหยียบตา
มัน
มองมันมอง
มองตาม
มองเหรอเหยียบ
มันมองตามมองตาม
เหยียบตาแม่งเลย
เฮ้ย
อยู่
บีม
เอ้ยนั่น
ยนยน
แทบทุกอย่างที่นี่มันก็มองตามแล้วเอ้ยตรงนี้มีอะไร
เฮ้ย เรือ เรือยอชต์ปะเนี่ยหรือเรือดำน้ำวะ
ย้อนย้อนเนี่ยเลยย้อน
เฮ้ยเฮ้ย
น่าจะเก่าขนาดนี้เออ
เขาดาวอะไรเขาดาวอะไรอะไร
แบบแบบ
อะไร
จบเปล่า
ใครไปเจออะไรวะ
ลูกตา น่าเกลียด
อ๋อเราขึ้นเรือเหรอ
อ๋อเราขึ้นเรือ
มึงอย่าบอกนะด่านต่อไปเป็นเรือ chapter เฮียนี่มันโคตรยาวเลยสัตว์ไม่ต้องอีก
เออว่ะ chapter chapter
chapter เดียวก็ได้นะพวกเนี้ย
เออ chapter สองแม่งโอ้ยาวอ่ะ
ไก่ว่ะ
มันไม่ได้ยาวมันไม่ได้ยาว
เฮ้ยมัน ง่ายอย่าง
มันมันยาว
ลง hardcore เลยว่ะ
มันยาวเพราะไหนมันยากอ่ะ
ใช่
อยากรู้จริงๆว่าคน speedrun มันจะได้เท่าไหร่กันเชียว
เอ้ยยังไม่จบอีกเหรอ?